ฟองใช่ไหมเขาก็ต้องเอาอันนี้อย่างนี้ก่อนแล้วเขาก็เอาฟองน้ำตรงนี้มาขยำมาหยิบน้ำได้
ฟองสนุก
แล้วฮอปปี้ก็ถูอย่างนี้
ไม่อยากล้างฟอง
ถูอย่างนี้แล้วก็มาส่งมาตรงนี้
อยากล้างฟองด้วย
อยากล้างฟองด้วยเหรอ
เราไม่ต้องทำเลยนะ
เดี๋ยวมันมีฟองน้ำอีกอันไหมเนี่ยมันมีแค่อันเดียวไปเอา
สองอัน
มีฟองน้ำอันนี้ก็ได้อันนี้หนูก็ล้างอันนี้ เดี๋ยวพี่เฟสมาล้างน้ำเปล่าตรงนี้ลูกห้องสุดท้ายแล้วส่งให้พี่เฟสล้างน้ำเปล่าล้างตรงก้นมันด้วยนะตรงก้นมันด้วย
แรงฟิลอ่ะ
ก้น
ก้นมันด้วยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งทั้งล้างก้นมันด้วยลูก
ก้น ก้นก้น อ่า
ส่งไปให้พี่เฟสเออพอล้างเสร็จแล้วส่งไปให้พี่เฟสลูกทำไปนี้ถ้าเสร็จแล้วก็ส่งไปให้พี่เฟส
เออมันเป็นทีมเลยนะ
เออส่งไปให้พี่เฟส
โอ
อาหาร
้
จี๊ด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 
ล้างตรงก้นด้วยนะลี่
ข้างหลัง
ชิ้นแรก ชิ้นที่สองอ่ะ พี่เฟสน้ำสุดท้าย เฟสเฟสมันมีด้านหลังด้วยนะลูก
ล้างตรงก้นด้วย แล้วก็ส่งไปให้พี่เฟสลูก
กลมกลมกลม
เออคว่ำเป็นอย่างนั้นถูกแล้วลูกถูกต้องลูก
เก่งเว้ย
ต้องมีสามอันเปิดสิลูกเออ
ชั้นไหนเออมัน
นั่นแหละดีมากเห็นไหม
คุณมาค่ะ
อีกหน่อยไปเป็นลูกเขยบ้านใครเขาจะตกใจนะ
ล้างให้มันเปียกเปียกน้ำ
ลูกสะใภ้บ้านใครตกใจนะ
ให้มันเปียกน้ำ
ว่า
โอ้ทำไมทำงานเก่งจัง
หน่อยลูก เวลาล้างให้มันเปียกน้ำหน่อยก่อนแล้วให้ล้างแบบนั้นให้มันช้าเศษอาหารออกไปหน่อยอะเห็นไหมช้าเห็นไหม
ตกใจหัวใจวายน้ำลายฟูมปากเข้าโรงพยาบาลตาย
เราล้างช้าให้มันช้าเศษอาหารออกไปก่อนแล้วเราค่อยใช้ฟองน้ำถูต่อ โอเค อ่า